องศาที่ร้อนแรงนะครับ ก็เกิดปัญหากับน้องแตงครับ เกิดใบเหี่ยวใบแห้งนะครับ แล้วก็ก่อนจะเหี่ยวจะแห้งเขาจะแสดงอาการให้เราเห็นดูชัดๆแบบนี้คือใบเขาเริ่มหงายนะครับ เริ่มเหี่ยวนั่นเองครับ เราก็มีวิธีการแก้ในการปล่อยน้ำนะครับ ถ้าไม่ปล่อยจะเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวปล่อยน้ำเสียง
บางจุดก็เหี่ยวแห้ง บางจุดก็ยังท่วมเฉอะแฉะอยู่ ต้องแก้ทุกขั้นตอน เราจะแก้ยังไงลองมาดูเกษตรกล้วยๆกันในคลิปครับ วันนี้ปัญหามีไว้แก้ไม่ให้มีไว้กุ้ม แล้วเจอกันครับผม
นะครับเกษตรกล้วยก็ต้องรีบนะครับเมื่อเห็นอาการแบบนี้วันนี้ปล่อยไปแล้ว2รอบนะครับ ช่วง 11 โมงเช้านะครับ ช่วงบ่ายโมง ตอนนี้บ่าย 3บ่าย2โมงครึ่งจะบ่าย3นะครับ ก็เดินสำรวจครับ มีอาการให้เห็นแบบที่ท่านชมเห็นต่อหน้าท่านชมนี่นะครับ ผมบางใบก็ ถ้าปล่อยให้จะมีอาการแห้งกรอบนะ แบบนี้ครับแห้งกรอบเป็นผุยผงแบบนี้เลย นี่ครับ ละเอียดเลยนะครับดังนั้นก่อนที่จะเกิดอาการจะทำให้ผลกระทบกับน้องแตงนั้น นะครับ เสียหายนะครับ เราก็ควรทำการ คลายความร้อนให้กับน้องแตงโดยการเกษตรกล้วยจะปล่อยน้ำนะครับ ผ่านระบบน้ำหยดนะครับ แล้วค่อยๆปล่อยนะครับ ประมาณ400-500 ลิตรนะครับ ก็ประมาณ 5-6 นาทีนะครับ ในการปล่อยแต่ละรอบละครั้งนะครับ และจะปล่อยเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอากาศตอนนี้ก็ 37-38 องศานะครับก่อให้เกิดผลกระทบกับน้องแตงนะครับ ก็คือทำให้ใบเหี่ยวอย่างนี้ได้นะครับ ขนาดแปลงในนาเป็นแปลงน้ำชุ่มดินฉ่ำดินชุ่มนะครับ แต่นะครับเมื่อความร้อนสูงๆความร้อนจัดๆอากาศอบอ้าวนะครับ ก็ก่อให้เกิดผลกระทบได้เช่นกันนั้นเราก็ควรอย่าหนีห่างไปไหนนะครับ เราก็ควรมาดูแลนะครับ กันอย่าง ใกล้ชิดนะครับเกษตรกล้วยจะพาเดินให้ดูนะครับ ไประยะหนึ่งนะครับ ก่อนที่กล้องจะร้อนนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมาก เดี๋ยวจะเข้าไปอยู่ที่ร่มนะครับก็เห็นนะครับ ใบสวยๆของน้องแตงกวานะครับ ที่กำลัง คว่ำหงายอยู่นะครับ ยังเหี่ยวอยู่นะครับ ก็ต้องรีบมาแก้ไขตอนนี้เปิดน้ำไปแล้วนะครับเพิ่งปิดปั๊มไปนะครับใบนิ่มใบอ่อนเลยครับ ใบนิ่มใบอ่อนเมื่อเราให้น้ำปุ๊บเขาจะตึงคลายและสดชื่นขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่ มาให้น้ำปล่อยไปเลยนะครับ ใบก็ยังมีอาการแห้งขาดน้ำแล้วก็กรอบแล้วก็ไหม้ไปโดยในที่สุดนะครับ นี่ก็คือ วิธีการปกป้องนะแล้วก็เพื่อ เพิ่มผลผลิตและป้องกันที่ผลผลิตของเราจะสูญเสียนะครับ โดยการ สะบัดลูกนะครับถ้าแห้งเกินไปนะครับ ใบจะไหม้ยอดจะไหม้แล้วก็ดอกจะถูกสะบัดนะฮะลูกเล็กก็จะร่วงนะครับผมเดี๋ยวเราไปคุยกันที่ร่มๆกันครับร้อนมากแล้วครับ นี่ครับให้ดูบรรยากาศทั้ง7แถวทั้ง12แถวนะครับ ว่าเป็นอาการคล้ายๆกันไหมนะครับ ก็เป็นอาการคล้ายๆกันนะครับ ใบเริ่มจะมีการหงายขึ้นนะครับ เสกกล้วยก็พาเดินนะครับเป็นบาง จุดบางแปลงบางแปลงไหน ที่แห้งเยอะก็จะเหี่ยวเยอะ นี่ก็จะเหี่ยวเยอะอย่างนี้ครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ความสูงของน้องแตงก็นู่นนะครับ ประมาณ2เมตรทะลุค้างไปหมดแล้วนะครับแต่เราก็ต้องรักษานะครับเพื่อผลผลิตมาแล้วนะครับเราต้องรักษาผลผลิตให้ได้ทุกเม็ดนะครับทุกเม็ดนะครับ เดี๋ยวไปคุยกันในร่มแล้วกันนะครับร้อนมากครับ เหงื่อเปียกหมดแล้วครับ ดำหมดแล้วเกษตรกล้วยๆ นี่ก็เป็นแหล่งน้ำของเกษตรกล้วยๆนะครับเป็นบ่อน้ำนะครับ ที่เอาไว้ดูด ให้น้องแตงในช่วงบ่ายช่วงเที่ยงครับเมื่ออากาศร้อนๆ พุดพุดพุดอันนี้นะ
หลังจากที่เราให้น้ำกันไปนะครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับมันก็ อากาศก็เริ่มเย็น ขึ้นพอดีนะครับ ตอนนี้ก็ อาการคลายตัว แตงที่เหี่ยวๆนั้นครับ ก็เริ่มฟื้นนะครับส่วนใหญ่ก็ฟื้นหมดแล้วนะครับ มีส่วนน้อยก็ยังก้มๆอยู่นะครับ จุดไหนที่เหี่ยวเยอะๆเฉาเยอะๆนะครับก็ฟื้นขึ้นมา ช้านิดนึงนะครับแต่ โดยรวมส่วนใหญ่นะครับ90%ก็ เต่งตึงมาแล้วนะครับก็เท่ากับว่า นี่แหละครับก็การควบคุมนะครับ ความชื้นนะครับแล้วก็ ควบคุมเรื่องการเหี่ยว เพื่อป้องกันใบไหม้นะครับของ น้องแตงแล้วป้องกันลูกร่วงนะครับ ของน้องแตงกวานะครับก็ ทำได้ แบบนี้อีกเป็นวิธีหนึ่งนะครับก็เราจะได้ผลผลิตมานะครับ จะได้น้องแตงมานะครับลูกเล็กๆอย่างนี้ก็จะได้ไม่ร่วงนะครับก็เป็น เคล็ดลับวิธีหนึ่งในช่วงการปลูกแตงในช่วงวิกฤต โลกร้อนนะครับนะทำให้ แตงเหี่ยวแตงสลดนั่นเองนะครับวันนี้เกษตรกล้วยก็ มาอัปเดตเรื่องราวนะครับบรรยากาศนะครับในการปลูกแตงช่วงฤดูฝนแต่ร้อนแสนร้อน <laughs> ถ้าฝนมาก็ ตกจนเฉอะแฉะไปหมดนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ ธรรมชาตินะครับมัน ไม่สามารถบังคับได้นะครับเราก็ต้อง ดูแลปรับเปลี่ยนตามประสบการณ์นะครับ ให้ พืชผักของเรานั้นอยู่ได้นะครับ ตามอุณหภูมิตามโลกนะครับให้ทันนะครับตรงนี้ ก็เรื่องราวการดูแล น้องแตงกวาแปลงในนานะก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่เป็นแปลงครูนะครับ เพื่อเอาไว้ ปกป้องป้องกันแปลงแตงกวาของพ่อแม่พี่น้อง ที่กำลังปลูกอยู่หรือปลูกกันแล้วนะครับวันนี้ ก็ถือว่าผลผลิตของเกษตรกล้วยๆในแปลงนี้นะครับก็เก็บมาแล้วนะครับ เข้ามีดที่7นะครับ เข้ามีดที่7แล้วนะครับก็7วันแล้วนะครับก็ผลผลิตก็ยังเก็บได้ต่อเนื่องแต่ไม่ดกนักนะครับเนื่องจาก น้ำท่วมไนโตรเจน ในดินนะครับ ในน้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ส่วนใหญ่ 60% นะก็จะเป็นเกสรตัวผู้นะครับ ตัวเมียก็จะมาละนะฮะก็เริ่มมาละ ก็จะได้ ผลผลิตเยอะขึ้นนะครับตอนนี้ก็ถือว่า ต้องยอมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับยอมรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ถือว่าต้องดูแลเอาทุกเม็ดนะครับเพื่อจะได้เรียกกลับคืนมานะครับบรรยากาศ ในท้องร่องให้ท่านชมดูในบรรยากาศท้องร่องก็ตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้วเริ่มเหยียบได้แล้วดินก็เริ่ม แต่ยังมีความชื้นอยู่นะครับแต่ยังเดินได้นุ่มๆนะครับแต่ไม่แฉะแล้วนะครับ ก็ถือว่า เริ่มไปในทิศทางที่โอเคนะครับโอเคแล้วครับ แต่ดูพยากรณ์อากาศก็ มีนะครับ บอกฝนเริ่มมีมาวันที่21บ้างนะครับ เขตพื้นที่นะนี่ก็เป็นจุด ระบายน้ำโซนด้านกลางของแปลงนะครับ ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ บรรยากาศของ ฝนใกล้เข้ามานะครับก็ต้องเตรียมตัววางแผนกันอีกนะครับผม เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามฤดูตามความร้อนนะครับ น้องแตงกวาก็ มีผลกระทบอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ ส่วนน้องแตงกวาที่สุดค้างนะครับ และก้มลงมานะลองสังเกตครับ สุดค้างเชือกอยู่ตรงนู้นครับแล้วก้มออกมายื่นออกมาด้านข้างแล้ว ยื่นออกมาอีกประมาณ50เซน ตอนนี้ก็จะเป็นปัญหาหนึ่งนะครับที่เกษตรกล้วยก็ต้อง คิดอยู่ว่าจะทำอย่างไรนะจะต่อตะข่าย ให้น้องแตงกวาเลื้อยเป็นอุโมงค์ไหมนะครับก็ ยังวิเคราะห์กันอยู่ว่าจะทำหรือไม่ทำนะวันนี้ มันงามไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วครับมันล้นตะข่าย พนักงานเก็บแตงก็ ถ้าตัวเล็กตัวเตี้ยก็เอื้อมไม่ถึงแล้วเนี่ย สุดค้างสุดหลักสุดเสาไปเลยนะครับ ก็ถือว่าการให้ปุ๋ยของแปลงนี้ก็ประหยัดไปอีก เยอะเลยนะครับ เนื่องจากว่าความอุดมสมบูรณ์ของดิน ความอุดมสมบูรณ์ของ จุลินทรีย์อินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินนั้นค่อนข้างจะเยอะนะครับ จะมากและจะงดงามนะครับ ก็ทำให้แตงงามแล้วก็ ไนโตรเจนในน้ำในดินก็สูง เขาก็เลยงามตามท้องเรื่องนะครับ ถ้าผลผลิตนะเป็นตัวผู้เป็นตัวเมีย เยอะกว่าตัวผู้นะอันนี้ก็จะดีงามพระราม8ไปเลยนะตอนนี้ก็คอยแก้ไขกันไปนะครับ ถ้าเกษตรแก้ไขเกษตรกล้วยๆแก้ไขได้แล้วนะครับ หรือ ผลผลิตที่ออกมาสูง สูงเหมือนกับแปลงก่อนๆนะครับ ก็ จะมาบอกวิธีเคล็ดลับนะครับ ตอนนี้กำลังทดลองกำลังทำกันอยู่แก้ไขกันอยู่นะครับ เพื่อ จะได้ผลผลิต ที่ดีต่อไปในอนาคตนะครับกันนี้แดดร่มลมตกแล้วก็เดิน ให้ท่านชมดูบรรยากาศภายในร่องเดี๋ยวไปดูร่องอื่นบ้างว่าฟื้นกันบ้างหรือยังนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ ฟื้นหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะครับ เกษตรกล้วยก็ให้อีกรอบนึงนะครับ ให้น้ำอีกรอบนึงนะครับ เหลืองอลามนะครับ ดอก กำลังมากำลังมา เท่ากับว่านะครับเราจะมีบรรทัดฐาน ว่าจะต้องให้น้ำเช้าให้น้ำเย็น กี่นาทีกี่นาที อันนี้มันเป็นบรรทัดฐาน แบบเป๊ะๆไม่ได้ เราก็ต้องดูสภาวะอากาศเป็นเกณฑ์นะครับ อย่างวันนี้เกษตรกล้วยให้น้ำถึง4รอบนะครับ เดี๋ยวช่วงอีกประมาณสัก ชั่วโมงนี้ก็จะให้อีก1รอบนะครับดู นะครับ หลังจากที่เราให้มาแล้วนะผ่านไป1ชั่วโมงการขายตัวนะครับ การเหี่ยวของน้องแตงกวาที่เคยเหี่ยวเคยก้มนะครับเขาก็ พลิกกลับมาตั้งใบก็เริ่มเต่งตึงแข็งแกร่งแข็งแรงกลับมาอีกทีนึง นะครับ นี่นะครับเรื่องราวการดูแลน้องแตงนะครับ ทุกวิกฤตทุกปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเกษตรกล้วยๆก็มาแชร์แบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้อง ได้ดูได้เห็นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดอีก2ร่องนะครับ ที่เป็นจุดที่น้ำซึมมายังไม่ <laughs> แห้งดีนะครับ ก็ให้ดูว่ามันยังไงครับ ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมาด้วยนะครับ ก็เห็นนะครับ โอ้โหนี่นะครับ มันแฉะอย่างนี้เลยนะครับ มันแฉะอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ร่องรอยของ น้องๆที่เดินเก็บ นะ ตอนเมื่อเช้าครับ เป็นอย่างนี้นะครับเขาก็ว่านี่แหละ วิกฤต หากเราต้องเปลี่ยนเป็นโอกาสเปลี่ยนเป็นครูเพื่อได้เรียนรู้กันไปนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ มันเจอแน่ปัญหานะครับ จะเจอช้าเจอเร็ว แต่วันนี้เมื่อเกษตรกล้วยๆเจอปัญหาก็มาแชร์แบ่งปันให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รู้ได้เห็นรับทราบนะ เพื่อเป็นแนวทาง เมื่อเจอวิกฤตกับตัวเองแล้วนะครับ เราสามารถแก้ไขได้ทัน ท่วงทีนะครับ โอ้นี่มีหลงด้วยนะครับ นี่หลงต้องเก็บไว้นะครับ ไม่งั้นเป็นไซส์อวบวันพรุ่งนี้แน่นอนนะครับ สวยงามครับ นี่ครับหลุดล่วงหลงนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ
แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเกษตรกล้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ต่อมาได้ครับ 0634528941 หรือ ID Line ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็ก AIAMDST8 นะครับ แล้วเจอกับเกษตรกล้วยในช่วงต่อไป สวัสดีครับ